แต่เมื่อเธอโตขึ้นวันหนึ่ง นะครู หวังว่าเธอคง รู้สึกและคิดได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครูทุกคนทำไป นะคะ หวังอย่างเดียวไม่ได้หวังอะไรหวังให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิต หวังให้ทุกคนเป็นคนดีของสังคมและพาตัวเองไปอยู่ ในที่ที่มีความสุขตลอดชีวิตทุกอย่างครูไม่ได้หวังอะไรนะคะ สั่งสอนดุด่าว่ากล่าวแนะนำตักเตือนก็เพื่อ จุดสูงสุด นะคะคนเป็นครู นะไม่มี จุดประสงค์อย่างอื่นสำหรับลูกศิษย์ความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตก็เห็นลูกศิษย์เป็นคนดีของสังคมนะคะเป็นคนดีของพ่อแม่ นะคะ วันไหนที่ คิดไม่ได้คิดไม่ถูกนะก็ให้นักเรียนระลึกถึงวันนี้ที่พระอาจารย์ได้สั่งสอน นะคะ แล้วก็หวนกลับมานะ วันนั้นก็ลูกก็จะสำเร็จในชีวิตนะคะครูขอให้ทุกคน มีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคน นะคะจริงๆคุณครูปลดเกษียณแล้วนะแต่ว่าคุณครูก็ยังไปจากที่นี่ไม่ได้ นะคะก็ยังมาอยู่กับเธออีก เพราะฉะนั้นนะคะให้นักเรียนสำนึกให้ดีที่สุด ทุกคน จุดประสงค์ของครูก็คือรักเธอนะคะแล้วก็จะรักตลอดไปหวังดีตลอดไป นะคะ ขอบคุณค่ะ